สวัสดีค่ะ วันนี้จะมายำแตงกวานะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ จะมีหอมหัวใหญ่นะคะ อันนี้ใช้หอมแขกนะ แล้วก็แตงกวาพริกขี้หนูหั่นนะคะ ก็จะมีตะไคร้ มีมะนาว มีผักชีนะคะ ก็จะมีผงชูรส มีน้ำปลา แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ มีหมู อันนี้ใช้หมูสันในนะคะ แล้วก็จะมีไข่ต้ม พอน้ำเริ่มร้อนนะคะ เราก็จะเอาหมูลงไปเลย หมูนี้เราก็หั่นให้เป็นชิ้นบางๆนะคะ เราก็จะรวนให้เขาเกือบสุกเลยนะคะ หมูสันในนี่เขาจะนิ่มนะคะ ใครจะลวกให้เขาสุกเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเนาะ นี่ค่ะ พอเขาไม่มีที่เป็นสีแดงๆเป็นเลือดนะคะ เราก็ปิดไฟได้เลย แล้วก็รอให้เขาเย็นก่อนนะคะ ค่ะ จากนั้นเรามาพอหมูเขาเย็นแล้วนะคะ เรามาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ จะใส่น้ำปลานะคะ เป็นน้ำตาลนะคะ ผงชูรส ตอนนี้เราจะคนให้น้ำตาลเขาละลายก่อนนะคะ จะใส่กุ้งแห้งนะคะ ก็จะเป็นน้ำมะนาวนะคะ ตะไคร้ซอย แล้วก็จะมีพริกนะคะ หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็แตงกวา ผักชีไทยนะคะ แล้วก็บีบมะนาว เพิ่มสักนิดนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน โห หอมมาก เรามาชิมน้ำยำสักนิดนึงนะคะ เพิ่มน้ำปลานิดนึงนะคะ เพิ่มมะนาว อันนี้สำหรับคนที่กินรสจัดนะคะ คลุกเคล้าอีกรอบหนึ่ง จากนั้นก็จะใส่ไข่นะคะ คลุกเคล้าให้เบาๆนะคะ เดี๋ยวไข่เขาจะเละ เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดจานพร้อมเสิร์ฟนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะยำแตงกวานะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ